สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิว แกะกล่องไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์มีหลายสายพันธุ์เลย ดูเลยนี่มี ตัวนี้ อันนี้เป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะเพื่อนๆ นี่ มาอันดับแรกเลยจะมีตัว มีหัวนะ นี่แล้วก็มีหาง ตัวนี้มีไข่ให้ด้วยนะเพื่อนๆ ลองใส่ไปเลย ใส่คอมันก่อนนะ แล้วก็ใส่หาง ที่ใส่ไข่จะอยู่ด้านหลังนะคะ พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมแล้ว let's go มาตัว อุ้ย นี่ไงออกไข่มาแล้ว ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้มาเป็นตัวเลย ไม่ต้องประกอบอะไรเลยเพื่อนๆ มาอีกหนึ่งตัว อันนี้เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ดุร้ายนะเพื่อนๆ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ นี่ อันนี้จะมาเป็นตัวเหมือนกันนะ แต่จะมีปีกมาด้วย มีปีกมาให้2อัน ใส่ปีกข้างๆก่อน ใส่ถูกด้านไหมเนี่ย พร้อมแล้ว ไปเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย